สวัสดีครับ นี่คือ Insight News แม่น้ำหวาน ZAZA ฉะเดือด ลั่นสมองไม่มีไม่เป็นไร แต่มารยาทต้องมี หลังกวาง AB Normal เผยปมเลิกเพราะครอบครัวฝ่ายหญิงเอี่ยว กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่น้ำหวาน ZAZA ประกาศแยกทางกับหนุ่มกวาง AB Normal ลดสถานะเหลือแค่เพื่อน จนหลายคนโยงว่าเกิดจากมือที่ 3 หรือเปล่า ซึ่งต่อมากวาง AB Normal ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีมือที่ 3 มาเกี่ยวข้อง แต่เป็นปัญหาจากทางครอบครัวของฝ่ายหญิง ที่ตนเองเกินจะรับไหวจนถึงจุดแตกหัก และไม่ขอทนอีกต่อไป ล่าสุดใน Facebook ของแม่น้ำหวาน ZAZA ได้ออกมาโพสต์ข้อความภาพเคลื่อนไหวเดือดแบบรัวๆ ถี่ยิบ อาทิ มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี การให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกัน สมองไม่มีไม่เป็นไร แต่มารยาทต้องมีนะคะ ไม่ว่าใครใจร้ายใส่คุณ อโหสิกรรมให้เขาไป สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง เวรกรรมทำงานไวนะ และอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ